EP นี้เรามาดูพระขันเล่มนี้นะครับพี่เพื่อน เป็นพระขันที่ผมได้มาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจครับผมว่าท่านเกจิท่านใดสร้างนะครับผม ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ว่าได้มาฟรีนะครับก็ เช่าหาบูชากันนี้แหละครับผมได้มาจากภาคเหนือนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระขัน ขนาดความยาวก็อยู่ประมาณ4 นิ้วนะครับผม4 นิ้วครับเล่มเล็กนิดเดียวเองนะครับ ผมรวมไม่มีฝักนะครับพระขันไม่มีฝักนะครับผม แล้วก็มีอักขระยันต์เห็นไหมครับ มีอักขระยันต์อยู่ตรงกลาง แต่ไม่แน่ชัดว่า เป็นพระขันของท่านใดสร้างเกจิท่านใดสร้างนะครับผม คือผมได้แลกเปลี่ยนจาก พี่ท่านนี้มาแกก็ไม่ทราบนะครับผม <laughs> แปลกมากแกไม่ทราบว่าเป็นอาจารย์ท่านใดหรือว่าหลวงพ่อท่านใดสร้างนะครับนี่ครับ อักขระยันต์เห็นไหมครับ นี่ครับท่านใดที่อ่านออกก็อ่านให้ฟังหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงร่องของอักขระจะมีคล้ายๆกับน้ำหมึกนะครับเป็นน้ำหมึกออกมา ตามร่องเป็นสีแดงๆเป็นคราบสีแดงๆนะครับพี่เพื่อนๆครับ นี่ครับอักขระยันต์ ที่เขียนบน พระขันนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับผม นะครับด้านนี้ก็มีนะครับมีทั้งสองด้านนะครับผม นี่นะครับ บางตัวเขาอ่านออกนะครับภาษาอักขระยันต์ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นการตอกนะครับ ผมว่าเป็นการตอกนะครับเป็นงาน handmade นะครับงานใช้มือไม่ใช่เครื่องจักรนะครับ ไม่ใช่เครื่องจักรแน่นอนดูการเข้าสิ่วดูการตอก นะครับผม เป็น ใช้มือเป็นงานมือนี่แหละครับแต่ทำออกมาได้สวยงามนะครับผมสิ่วคงจะคมมากเลยครับเนี่ย ตอกบนพื้นพระขันบนใบเหล็กได้ คมกิ๊บเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีฉลับเห็นไหมครับ สวยงามมากแล้วก็ปลายแหลมมากนะครับ นี่ครับผมได้มาเมื่อ2 ปีที่แล้วช่วงโควิดนะครับพี่เพื่อน เป็นพระขันสวยงามมากด้ามงอนะครับผม ด้ามนี้เป็นด้ามงอแท้นะครับเป็นด้ามงอแท้ 1,000,000% นะครับ เพราะว่าเช็คมาแล้วนะครับผม ตรวจสอบมาแล้วเช็คมาแล้วเป็นด้ามงอแท้ แต่เป็นงอที่ น่าจะเป็นงอหนุ่มนะครับผมเพราะว่ายังไม่ออกเหลือง ดูสีผิวแล้วยังไม่มีคราบออกสีเหลืองนะครับผม ไม่ใช่งอแก่หรอกครับน่าจะเป็นงอหนุ่มนะครับพี่วินเพื่อนครับ เพราะว่า ก็แสดงว่ายังไม่แก่นะครับผมถ้าออกสีขาว ขาวนวลอย่างนี้ คงจะเป็นพระขันที่ ไม่น่าจะนานนะครับผมน่าจะอยู่หลัก10 ปีนะครับ อาจจะอยู่ประมาณ 20-30 ปีน่าจะหลัก10 ปีนี่แหละครับผมคงจะไม่ถึงหลายสิบปีหรอกครับ คงจะไม่ถึง100 ปีนะครับผมสันนิษฐานเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยแต่ผมไม่ทราบที่มานะครับผมว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดสร้าง ไม่ทราบว่าเกจิท่านใดสร้าง พี่ๆเพื่อนท่านใดที่รู้ข้อมูลก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมให้ความรู้นะครับผมแก่ศรัทธา channel ด้วยนะครับพี่เพื่อนครับ ผมไม่ได้ทำการบ้านมานะครับผมหยิบจับอะไรมาผมก็มาถ่ายลงเลยนะครับ ถ่ายลงหรือว่าเผยแผ่ให้พี่เพื่อนได้รับชมกันเลย โดยที่ไม่มีการบงการบ้านอะไรนะครับผมคิดอยากจะทำอะไรผมก็เอาลงนะครับผมเพราะว่าเป็นช่องของผมนะครับพี่เพื่อนครับ นี่ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับผมยังไงท่านใดที่มี ความรู้เกี่ยวกับพระขันลักษณะแบบนี้ก็ ลองให้ความรู้มาด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยว่าเป็นเกจิท่านใดสร้าง ท่านคิดว่าเป็นเกจิท่านใดสร้างนะครับพี่เพื่อนครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ขนาดความยาวของพระขันก็อยู่ประมาณ4 นิ้วนะครับผม4 นิ้วเศษๆนี่นะครับ ขนาดไซส์ปากกาไซส์พอดีพอดีนะครับผม ตรงนี้ ตรงกันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะเป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นอะไรแต่มีรอยจานด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับมีรอยจานด้วยนะครับครับ ตรงกันจะมีรอยจานด้วยนะครับพี่เพื่อนครับเห็นไหมครับ รอยจานตัวนี้น่าจะเป็นตัวนะนะครับผมนี่ครับ นี่ครับรอยลางๆตัวนะ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ สองตัวแล้วนะครับผมอักขระยันต์3ตัวนี้นะครับ น่าจะนะโมพุทธายะหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ4ตัวนะครับผม หรือว่านะมะอาอุ อยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่ตัวนี้น่าจะเป็นอุนะครับ สาธุ <laughs> ถ้าพูดผิดขออย่าให้ข้าพเจ้าบาปด้วยเถิด <laughs> นะครับพี่เพื่อนๆครับ นะครับมาดูด้ามนะครับผมมาดูความฉ่ำของงอนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับความฉ่ำของงอแท้นะครับ นี่ครับงอแท้จะเป็นแบบนี้มีความฉ่ำอยู่ในตัวนะครับนี่ครับ นะครับคราบไคลตามร่องตามหลืบ ก็จะมี คราบไคลมาปกคลุมนะครับผมตามร่องตามหลืบ นี่ครับงอแท้จะเป็นแบบนี้ มีรอยจานด้วยนะครับผมลืมบอกไปว่าด้ามก็มีรอยจานด้วย เห็นไหมครับรอยจาน มีนะครับพี่เพื่อนครับมีรอยจานด้วยจริงๆ เห็นไหมครับผมยังบอกว่าผมไม่ได้ทำการบ้านมา นี่ครับนี่รอยจานครับ ไม่รู้จานว่าอะไรนะครับคงจะจาน คาถาที่เป็นมงคลนั่นแหละครับผม คงจะจาน คาถาที่ มีความสำคัญแก่มีดหรือว่าพระขันนี่แหละครับ นะครับ มีความฉ่ำนะครับผม งอมีความฉ่ำมากนะครับพี่น้องครับ ด้ามสวยนะครับ ฉ่ำมากเลยครับ มีความฉ่ำมากด้ามงอสวยงามมาก ไม่มีฝักนะครับพี่น้องครับไม่มีฝักพระขันเล่มนี้ไม่มีฝัก จะเป็น เห็นที่แรกผมก็นึกว่าเป็นสแตนเลส หรืออาจจะเป็นเงินยวงนะครับเป็นเหล็กไหลเงินยวงหรือเปล่าหรือว่าธาตุเงินยวงหรือเปล่านะครับผมแร่ธาตุเงินยวง หรือว่าเหล็กไหลเงินยวงนั่นเองอาจเป็นไปได้ครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ที่มา ที่ไปนะครับ <laughs> ว่าเกจิท่านใดสร้าง อักขระยันต์มี2ด้านนะครับครับมี2ด้าน พี่ๆท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนท่านใดรู้จักรู้ว่าลักษณะแบบนี้เป็นของเกจิท่านใดก็ให้ความรู้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ครับ สุดท้ายก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังช่องศรัทธา channel 1977 ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ